การเติมคำว่ากระหน้าคำในภาษาไทยเป็นอย่างไร และมีความหมายต่างกันอย่างไร วันนี้ช่องคำไทยๆพาทุกคนไปรู้จักการเติมคำว่ากระ เข้าไปข้างหน้าของคำเดิมกันนะคะ ในการเติมคำว่ากระในหน้าคำนะคะ บางคำค่ะ เราก็ได้สร้างขึ้นมาโดยการเติมคำว่ากระ เข้าหน้าคำเดิมๆค่ะ ได้คำใหม่ โดยที่ความหมายนั้นนะคะ ยังเป็นมีความหมายเดิม หรือว่าบางคำนะคะก็อาจจะมีระดับภาษาในแง่ของอาจจะเป็นความสุภาพหรือว่าเป็นทางการที่อาจจะแตกต่างไปจากเดิมนิดหน่อยนะคะ เช่นคำว่าผมค่ะ เมื่อเราเติมคำว่ากระนำหน้าไปค่ะ คำนั้นก็จะเป็นคำว่ากระผม คำว่ากระผมค่ะ ก็จะมีความหมายที่เป็นทางการมากกว่าคำว่าผมนะคะ วันนี้นะคะ ช่องคำไทยๆค่ะ จะยกตัวอย่างวิธีการเติมคำว่ากระหน้าคำเดิมที่จะมีความหมายที่คล้ายๆเดิมนะคะ ตัวอย่างคำที่เติมกระหน้าคำค่ะ มีดังต่อไปนี้นะคะ คำว่าโจร เมื่อเราเติมคำว่ากระไปข้างหน้านะคะ คำนั้นก็จะเป็นคำว่ากระโจร คำว่าโดดค่ะ เติมคำว่ากระไปข้างหน้า ก็กลายเป็นคำว่ากระโดด คำว่าเถิบค่ะ ถ้าเราเติมคำว่ากระไปข้างหน้านะคะ ก็จะกลายเป็นคำว่ากระเถิบ คำว่าทำค่ะ เติมกระไปก็เป็นคำว่ากระทำ คำว่าทุ้ง เมื่อเราเติมคำว่ากระไปข้างหน้าค่ะ ก็เป็นคำว่ากระทุ้ง คำว่าผม เหมือนที่เรายกตัวอย่างไปข้างต้นนะคะ เมื่อเราเติมคำว่ากระ ก็จะเป็นคำว่ากระผม ก็จะทำให้คำนี้ดูสุภาพมากขึ้นค่ะ คำว่าพุ่ม เมื่อเติมคำว่ากระไปค่ะ ก็จะเป็นคำว่ากระพุ่ม คำว่ายาจก เมื่อเติมคำว่ากระไปข้างหน้าค่ะ เป็นคำว่ากระยาจก และคำว่าไรค่ะ เมื่อเราเติมคำว่ากระไป ก็จะเป็นคำว่ากระไลค่ะ และเป็นที่น่าสนใจนะคะ ที่คำที่ขึ้นต้นด้วยคำว่ากระนี้ค่ะ เท่าที่มีข้อมูลมานะคะ แค่คำว่ากระผมค่ะ ที่จะกร่อนคำมาจากคำว่าขอรับผม ซึ่งอาจจะไม่ถูกต้องก็ได้นะคะ และคำว่ากระที่นำหน้าชื่อนกต่างๆค่ะ เช่นคำว่า กระยาง กระทุง กระเต็นค่ะ ซึ่งได้สันนิษฐานกันนะคะว่า มาจากชื่อเต็มสมัยโบราณค่ะ ได้แก่ นกยาง นกทุง นกเต็น แล้วก็มีการเติมเสียงค่ะ ระหว่างพยางค์จึงกลายเป็นนกกระยาง นกกระทุง นกกระเต็น แล้วจึงปนเปื้อนกับคำว่ากระอื่นๆค่ะ ทำให้กลายมาสะกดว่า นกกระยาง นกกระทุง นกกระเต็นในที่สุดค่ะ ซึ่งในปัจจุบันนะคะ ชื่อนกของไทยสามชื่อนี้ค่ะ ชื่อที่เป็นทางการมีเพียงนกกระยางเท่านั้นนะคะ ที่ตัดคำว่ากระออกไปแล้ว เรียกแบบดั้งเดิมว่านกยางแทนค่ะ ส่วนคำว่านกกระเต็น นกกระทุงค่ะ ยังมีคำว่ากระอยู่เหมือนเดิมนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ความรู้สำหรับวันนี้ค่ะ หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเกิดประโยชน์และความรู้ให้กับทุกๆท่านนะคะ อย่าลืมค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องคำไทยนำคลิปและความรู้ดีๆแบบนี้มาแบ่งปันทุกๆคนนะคะ วันนี้ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามารับชมและรับฟังช่องคำไทยๆค่ะทุกๆคน สวัสดีค่ะ